สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม มาพ้อกันในรายการกินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับดีเจครูโน้ตอีกแล้วนะครับ <laughs> ดีเจพุ้นเด้ พี่น้องว่าเป็นตาไปเป็นนักพากย์เสียง เป็นตาไปเป็นดีเจ แต่ว่าซั่นผมก็มักอยู่เด้นะครับพี่น้อง มักเว้านะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินส้มตำหมูยอนะครับ สืบเนื่องจากมื้อนี้อยู่โรงเรียนครูเพิ่นกินตำหมูยอนะครับ ผมก็เลย ปาดโธ่ คือแซ่บแท้ซั่นเด้ ก็เลยไปซื้อหมูยออยู่ตลาดมา มาตำกินนะครับผม ผักก็มีผักสลัด แล้วก็มีส้มผักนะครับ น้ำปลาร้านัวๆ นะครับผม โปรโมชั่นยังมีอยู่นะครับ ถึงวันที่ 15 มกรานะครับเด้อ โปรโมชั่นขนมจีนปลาร้านะครับพี่น้อง มา บาดทีนี้ แซ่บนัว แซ่บนัวนะครับผม น้ำปลาแดกเข้มข้นมาก สุดยอด ตำใส่บักกอกนำนะครับผม นี่ หมูยอแซ่บๆ กินแล้วรู้สึกคิดพ้อหมูยออยู่ตลาดอินโดจีนเลย หมูยออุบลจั่งซี้ วันนี้แปลกมาก ไม่มีขนมจีนครับ ได้ข้าวเหนียวมาจ้ำคือสิดีครับ ปลาแดกผู้ใดมักน้ำหลายๆ แนะนำเติมน้ำนะครับเด้อ รับรองว่าบ่เสียรสชาติครับ กล้าการันตีได้นะครับ อยู่โรงเรียนเพิ่นก็ตำปลาร้า ผมนี่ล่ะ เพิ่นก็เติมน้ำเอา หรือว่าผู้ใดมักใส่น้ำหลายๆ อีกวิธีหนึ่งก็คือ เติมกระเทียม น้ำกระเทียม ของไทบ้าน สลัด คือจั่งอยู่ในแมคโครเนี่ย อุดหนุนเพิ่นครับ ตำพริกแห้งเด้อ แซ่บครับ เสียดายบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวครับ นึ่งข้าวเหนียวจ้ำน้ำปลาแดก แซ่บ จ้ำน้ำตำบักหุ่ง แปลกอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ คันตำใส่หมากอัน อิหยังก่อนล่ะ อันลืมได้ปะเนี่ย คันตำใส่บักกอก มันเป็นหยังคือแหล่หึ อันนี้ผมก็บ่รู้ ขออภัยครับ เห็นร้านขายเนื้อเสือฮ้องไห้แล้ว สิถามเพิ่นอยู่ ยามมื้อแลงเพิ่นขายบ่ ประเด็นคือเพิ่นขาย <laughs> ตี 2 ฮอด 8 โมงเช้า บัดนี้ยามมื้อเช้าเจ้าของก็ไปโรงเรียนแหม ย้านได้แต่งตัวแล้ว ไปหาซื้อแต่เช้าเอาอยู่ ถืกใจคัก สมอยาก มื้อนี้เป็นอยากน้ำแหม นมจืดก็เตรียมพร้อมเด้ พี่น้องเอ้ย เด็ดมาก หมูยออันรุ่นนี้ ยี่ห้อนี้ แบรนด์นี้นี่ คนขายแนะนำ ทีแรกผมว่าสิเอาอีกแบบหนึ่ง เป็นตามีแป้งหลายคือหยังนี่ เพิ่นเลยว่าอันนี้แซ่บว่าซั่นว่า เอามาลอง แซ่บอีหลี เอามาอบกินกับข้าวเจ้าก็แซ่บครับ กับข้าวเหนียวก็แซ่บ กินกับแจ่วก่อนไปโรงเรียน กินง่ายๆ เด้พี่น้อง คันบ่เฮ็ดคลิปผมก็กินง่ายๆ นะครับ สมัยเรียนอยู่ยังบ่ทันเฮ็ดคลิปนี่ ช่วงปี 2 ปี 3 นี่ ยามมื้อแลง หุงข้าวเจ้า ซื้อหน่อไม้ฝรั่งมาผัด แล้วก็ไปซื้อหมูบดมา หมูบดไก่บดอยู่ห้าง ซื้อมาเฮ็ดกิน เฮ็ดเป็นผัดเป็นหยังก็ว่ากันไปครับ แค่นั้นล่ะแล้ว นอกจากว่ามื้อใดพากันไปกินเนื้อย่างกับหมู่จั่งซี้นะครับ ไปกินเนื้อย่างหรือว่ากินข้าวซุมกัน ส่วนมากก็กินข้าวซุมกันดู๋ๆ ครับ เพราะว่าซุมผมเนี่ยบ่ค่อยได้ไปไส ธรรมชาติของคนเรียนครูนะครับพี่น้อง ผับอิหยังบ่ปานใดนะครับ คนเข้าก็มีอยู่ ก็แล้วแต่คนดอกว่านะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในก็แล้วกันครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ